เบสคำสิงห์เป็นเกียรติมากหลังได้รับการ์ดงานแต่งเมย์พิชญ์นาฏกับไฮโซบี
อุ้ยเป็นเกียรติมาก
เป็นคนที่แบบ
อยู่ๆก็ได้ไปงานแต่ง
ในกลุ่มซิลที่
ขอบคุณค่ะว้าว
กลายเป็นรถกลุ่มไปแล้วรถกลุ่มจริงๆแล้วพลอยก็ดีใจที่บอกว่า
ว้า
คุณของขวัญรับรถปอร์เช่จากพี่เบียร์ใบโย
ขอบคุณนะคะพ่อ ขอบคุณพ่อซิมค่ะ ขอบคุณพี่เบียร์ค่ะ โอ้ยของขวัญรับรถหนูเลยนะ ยังไม่มีใครให้หนูเลยอ่ะ พี่เบียร์เป็นคนแรกนะ
รู้ไหมเนี่ยที่วางแก้ว
ตรงนั้นไงที่วางแก้วแหมพ่อหนูใช้เป็นอยู่ หนูก็ใช้เป็นอยู่
เมื่อต้องสวมบทบาทขับรถให้เบียร์ใบหยกนั่ง
จะไปไหนคะ
เอาแบบแมนๆนะ
จะไปไหนคะ เดี๋ยวพาไป
สมมติอยู่กับผู้
จะไปไหนเหรอ เดี๋ยวพาไป
สมมติจีบกันแล้วเป็นแฟนละ
เอ็นดูเอ็นดูมาสนาเล่นกับลูกรักเจ้าเมสตา ซิมมอนัทธาทำโมโกโซทำโมโกโซวนไป
밥 먹었어 밥 먹었어 밥 먹었어 밥
พิมพ์มากะสะพิมพ์มากะสะ
밥 먹었어 밥 먹었어
เธอนั่นอยู่ไหน เอ๊ะ เธอนั่นอยู่นี่ เอ๊ะ เธอนั่นไปฉันตกว่าอะไรกันเอง
แพทริคโพสต์เคลื่อนไหวหลังเบสโบ๊ยถามจีบไหม